สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่กำลังติดตามรับชมนะคะสายสัมพันธ์กับจิตวิญญาณนะคะบายครูเจี๊ยบนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เจี๊ยบจะมาอธิบายความหมายนะคะเพื่อให้ทุกๆคนนะคะ ที่ ชื่นชอบการแก้ดวงแก้กรรมนะคะหรือว่าชอบดูดวงชะตาเนี่ยนะคะได้รับทราบความหมายของการที่เราแก้กรรมหรือว่าแก้ดวงชะตากันนะคะ ความจริงแล้วนะคะมันมีอย่างไรเพื่อที่จะนะคะ เขาเรียกว่าทำความเข้าใจนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะคิดว่าที่เคยคิดว่าหรือเคยเชื่อว่าการแก้กรรม เป็นการแก้ไขอดีตนะคะ ความเป็นจริงแล้วนะคะเจ๊ยบจะบอกว่าการแก้กรรมหรือแก้ดวงชะตา มันคือการปรับปรุง นะคะไม่ใช่การแก้ไขอดีตนะคะอดีตค่ะผ่านมานะผิดพลาดนะคะเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ทุกคนจะต้องรู้สิ่งนี้นะคะแล้วก็คือนะคะการแก้กรรมคือการปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะคะในปัจจุบันเริ่มต้นที่ปัจจุบันนะคะเพื่อที่อะไรคะเพื่อที่จะนำไปสู่อนาคตข้างหน้าที่ดี นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนะคะทุกคนจะได้เข้าใจใหม่นะว่า เวลาที่เราไป เราพูดถึงคำว่าแก้กรรมทำพิธีทำโน่นนี่นั่นนะคะแล้วมันจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเปลี่ยน เขาเรียกว่า เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง แบบปาฏิหาริย์แบบนั้นไม่ใช่เพราะว่าในทุกๆการกระทำนะคะที่เราทำกันปัจจุบันไม่ว่าคุณจะทำพิธีอะไร คุณจะใช้ธูปจุดธูปหรือไม่ก็ตามนะคะหรือคุณจะใช้แค่จิตเพียวๆเลยนะคะวิปัสสนาหรือว่าอบรมจิตภาวนาใดๆก็ตามนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับการกระทำในปัจจุบันแต่สาเหตุที่หมอดูส่วนใหญ่หรือครูบาอาจารย์นะคะหลายๆท่าน ทำให้เราเนี่ยนะคะ ทำพิธีกรรมอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็น เกี่ยวกับอุบายใจนะคะอุบายใจเพื่อให้เราทุกคนนะคะทำความดี โดยที่นะคะถ้าอาจารย์ท่านไหนนะมีความรู้มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญในประสบการณ์ที่ดีนะคะท่านก็จะแนะนำนะคะสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อให้นะคนที่ ทำการแก้กรรมหรือปรับปรุงแก้ไขพิธีกรรม นะคะได้เข้าใจความหมายของสิ่งที่ทำนั้นควบคู่ไปด้วยนะคะไม่ใช่ว่านะคะสักแต่ว่า ให้ไหว้แล้วก็ไม่รู้ไหว้เพื่ออะไรนะคะทำไปเพื่ออะไรความหมายคืออะไร นะคะคือซึ่งการกระทำที่ว่าเราไม่ได้ชี้แจงนะคะหรืออธิบายความหมายให้ทราบเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยที่ทำเนี่ยนะคะไม่ได้มีความเข้าใจด้วยแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้สำนึกรู้คุณอย่างแท้จริงอย่างเช่นบอกว่าให้ไปขอขมากรรมพ่อแม่แล้วนะคะชีวิตจะร่ำรวยประสบความสำเร็จแต่นะคะถ้าไม่ได้มีการอธิบายความหมายให้เข้าใจละเอียดลึกซึ้งว่า นะการที่เราไหว้พ่อแม่ขอขมาพ่อแม่นั้นนะคะเป็นการที่เราเนี่ยนะคะสำนึกรู้คุณในพระคุณของพ่อแม่ในพระคุณของ บิดามารดาที่ให้กำเนิดเรามาให้ชีวิตเรามาและท่านคอยอบรมสั่งสอนนะเลี้ยงดูทนุถนอมเรามาอย่างดี นะคะให้ลึกซึ้งนะคะการกระทำการแก้กรรมต่างๆให้เรานะคะเอาจิตไปสัมผัส นะคะ กับสิ่งที่ เราทำ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องอะนะคะในการกระทำนั้นอะให้ลึกซึ้งให้เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเพราะดังนั้นค่ะผลที่เราทำนะคะ ชีวิตดีขึ้นการงานดีขึ้นหรือว่าความรักดีขึ้นเนี่ยนะคะมันจะเป็นเหมือนผลที่มันเกิดขึ้น เขาเรียกว่าห่างๆเลยแต่สิ่งที่มันจะได้ลำดับต้นๆเลยก็คือ สติแล้วก็ปัญญา นะคะเราจะทำควบคู่กันไปประกอบไปด้วยสติปัญญาแล้วสิ่งเหล่านี้นะคะการที่เราเข้าใจลึกซึ้งอะค่ะปัญญามันก็จะ เขาเรียกว่ามันจะผุดขึ้นเรื่อยๆนะคะปัญญามันจะงอกเงยนะเหมือนเราปลูกพืช นะเหมือนเราปลูก มะม่วงนะคะแล้วเราก็นะคะใส่ใจกับมันรดน้ำพรวนดินนะคะเราก็จะได้ต้นมะม่วงที่นะคะโหผลิดอกออกผลให้กับเราอย่างงดงามเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่เราเนี่ยจะมีชะตาที่ดีหรือชะตาที่มัน ร้ายหรือว่าตกต่ำเนี่ยนะคะมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมหรือการกระทำของเราในปัจจุบันเพราะฉะนั้นนะคะการ ทำอะไรต่างๆนะคะการแก้กรรมพิธีกรรมดูดวงอะไรเราควรจะให้รู้ความหมายว่านะคะเราจะนำเขาเรียกว่าคำทำนายหรือคำแนะนำที่ดีๆนะคะเอามาปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมของเรานิสัยของเราจิตใจของเรา ให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะคะไม่ใช่ว่าทำไปแล้วก็รอผลนะว่าเมื่อไหร่เงินจะมาทำไปแล้วก็รอผลว่าเฮ้ยเมื่อไหร่คนรักจะกลับมาทำไปแล้วก็รอ นะคะรอว่าแบบ ผลดีๆมันจะเกิดขึ้นตอนไหนเนาะงานจะมาตอนไหนนะคะแต่มันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะคะว่าเราแก้ไขหรือปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเอง นะให้ คู่ควรที่จะได้รับผลนั้นหรือเปล่านะคะอย่างคนรองานอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ไปสมัครงานไม่ไปหางานมันก็ไม่มีงาน ถูกไหมคะนะคะอยากค้าขายดีนะคะอยากค้าขายดีอยากมีกำไรแต่ไม่ฝึกในการพูดนะให้ดีพูดแบบ ใส่ใจในบริการลูกค้าไม่รู้จักการโปรโมทไม่รู้จักการนำเสนอนะสินค้าของเรามันก็ ไร้ประโยชน์ถูกไหมคะ นะคะดังนั้นก็คือนะถ้าเราเชื่อ เราศรัทธาแล้วนะคะให้เราเนี่ยลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะประกอบกันไปด้วยขอบคุณมากค่ะแม่ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคำชม นะคะขอบคุณที่แชร์ด้วยนะคะค่ะ ก็นะคะต้องให้สอดคล้องกันนะคะความเชื่อ พลังศรัทธา ประกอบกับ การลงมือทำนะคะ ทั้ง3สิ่งนี้แล้วต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะหลายๆคนเนี่ยนะคะที่ ได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าชอบไปเสิร์ชหานะคะพิธีกรรมต่างๆหรือการแก้ดวงแก้กรรมต่างๆในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยนะคะบางคนเนี่ยนะทำปุ๊บครั้งเดียวแล้วก็คือจบนะได้ผลลัพธ์จริงนะได้ผลลัพธ์จริงแต่ว่าก็คือทำแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็ผลลัพธ์มันก็ ไม่มีอีก ใช่ปะแต่ถ้าเราทำต่อเนื่องทำทุกๆวันเราไหว้เราสวดมนต์เราขอพรเราอธิษฐานจิตเป็นประจำนะคะเราฝึกฝนตัวเองทำไปเรื่อยๆนะคะสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอะนะคะตลอดเวลา เพราะฉะนั้นค่ะในการที่คนเรานะคะจะทำให้เนี่ยชะตาตัวเองเนี่ยดีขึ้นมาได้อย่างนั้นเนี่ยนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าเราเชื่ออย่างเดียวนะไม่ได้แค่ว่าเชื่ออย่างงมงายนะคะเนี่ยถึงมีคนบอกไงว่าแบบคนแบบดูดวงงมงายคนแก้กรรมงมงายนะคะ เนี่ยเพราะว่าเขาไม่รู้ไม่เข้าใจสิ่งนี้นะคะทำเพราะความเชื่อจริงนะคะแต่ว่า บางคนเนี่ย ศรัทธาครึ่งไม่ศรัทธาครึ่งหนึ่งแล้วบางคนเนี่ยเชื่อศรัทธาแต่ไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดผลลัพธ์จริงไหมคะแต่ลงมือทำจริงบางคนลงมือทำจริงเกิดผลลัพธ์จริงนะคะมันก็ทำให้เชื่อและก็ศรัทธามากยิ่งขึ้นแต่ผลลัพธ์คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่องนั่นเอง นะคะไม่ได้ฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นเนี่ยนะคะ เมื่อก่อน เจี๊ยบเองก็เคยแบบอธิษฐานใช่ไหมว่าแบบขอให้เราพูดเก่งขอให้เรามีสติปัญญาดีนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ ว่ามันจะได้มายังไงนะจนกระทั่งเนี่ยนะคะเราขอไปเรื่อยๆอธิษฐานไปเรื่อยๆ ทำอย่างเงี้ยนะคะฝึกจิตไปเรื่อยๆจนกระทั่งนะปัญญาก็จะบอกเราเองว่า เอ้าก็ต้องฝึกสิใช่ไหม อยากมีความรู้ก็ต้อง อ่านหนังสืออยากมีความรู้เยอะๆอยากมีเรื่องราวประสบการณ์เยอะๆก็ต้องเรียนรู้ ให้มากขึ้นนะคะ ฟังให้มากขึ้นอ่านหนังสือให้มากขึ้นและก็ฝึกฝนลงมือทำจริงๆนะคะเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่านอกจากเราจะมีความรู้มีประสบการณ์แล้วเรายังสามารถพูดเก่งขึ้นด้วยนะคะเราไม่ใช่แค่ว่าพูดวันสองวันเลิกพูดเดือนสองเดือนเลิกนะคะเจี๊ยบพูดมาแบบเนี้ยทำคลิปแบบนี้มา เกือบ3 ปีแล้วนะคะ อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งบ้างอะไรบ้างแต่เนี่ยนะทุกวันนี้นะคะเราก็รู้ว่า เราควรจะทำมันให้มันสม่ำเสมอขึ้นทำทุกวันทำทุกวันนะคะ แล้วเราจะเห็นผลลัพธ์นะคะแล้วเราก็จะเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่เราทำเพราะว่าสิ่งที่เราทำทุกวันนี้นะคะมันมีเป้าหมายอยู่แล้วนะคะมันมีเป้าหมายเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะคะทุกคนน่ะจะมีเขาเรียกว่ามีเป้าหมายอยู่ในใจอยู่แล้วว่าไม่ว่าเราจะอยากสำเร็จในด้านไหนเป้าหมายก็คือเราจะทำเพื่อ อะไรเราจะทำไปเพื่อใคร แค่นั้นเองดังนั้นก็คือนะคะสิ่งที่เจี๊ยบมาแบ่งปันในวันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้มีความกระจ่างนะในเรื่องเข้าใจความหมายใหม่นะคะของการแก้ดวงแก้กรรมกันอย่าเข้าใจผิดนะคะเหมือนหลายๆคนจนแบบไม่กล้าบางคนเนี่ยแบบมีความเชื่อมีความศรัทธาทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะทำให้คนอื่นเห็นไม่กล้าที่จะแอบทำอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือนะมันมีเยอะนะคะแอบทำคนเดียวกลัวคนอื่นหาว่างมงายเพราะฉะนั้นคือเราควรจะเปิดเผยตัวเองไปเลยนะคะเปิดเผยให้รู้เลยว่าเฮ้ยเรามาในสายนี้นะคะแล้วชีวิตที่ผ่านมาเจ๊จะบอกเลยว่า นะถ้าเราอดทนอยู่กับสิ่งเนี้ยนะเรา อยู่ในเส้นทางเนี้ยมานานหลายปีถ้าเราอะนะย้อนกลับไปนะไม่ว่าทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องนี้นะสำหรับตัวเจี๊ยบเองเจี๊ยบมองว่านะคะ เราเนี่ยอยู่ใน วิถีชีวิตแบบเนี้ยมาเป็น10 ปีแล้ว นะคะแล้วสิ่งที่เรา อดทนมากที่สุด ก็คือเรื่องเนี้ย เป็น10 ปีใช่ปะเราอดทนกับการเจอเหตุการณ์ ที่ อาจจะเป็นอุปสรรคนะมีมารขัดขวางมีอะไรแบบนี้นะคะที่ทำให้เราแบบแทบจะล้มเลิก แทบจะไม่อยากช่วยคนแทบจะไม่อยากที่จะแบบว่า เฮ้ยทำไมจะต้องมายุ่งเรื่องคนอื่นแล้วเกิดความเดือดร้อนด้วยใช่ไหมหลายๆคนกลัวด้วยนะแบบไม่กล้าที่จะช่วยคนอื่นไม่กล้าที่จะเป็นหมอดูไม่กล้าที่จะไปเขาเรียกอะไรอะเหมือนไปยุ่งกรรมคนอื่นเพราะฉะนั้นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันที่เราเจอมาทั้งหมดเนี่ยมันจะหล่อหลอมตัวเราหลายๆคนแบบ ล้มเลิกใช่ไหมหลายๆคนคือแบบไม่เอาแล้วคือแบบช่วยคนอื่นแล้วแบบเดือดร้อนเอง พอเจอปัญหาของตัวเองที่แบบแก้แทบไม่ได้แต่ดังนั้นนะคะเจี๊ยบมองทุกอย่างว่าทุกอย่างมันคือหล่อหลอมตัวเราทำให้เราเนี่ยนะคะแบบ พอเราเห็นปัญหาปุ๊บ เราจะ เรียนรู้ว่าวิธีการแก้มันจะแก้ยังไงแก้ให้มันถูกต้องแก้ให้มันถูกจุด นะคะนี่คือบทเรียนที่เราจะได้รับและถ้าย้อนมองกลับไปหลายๆคนเนี่ยนะมีความอดทนมากกับเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ อดทนมานานที่สุดนะเจี๊ยบจะบอกเลยว่าถ้าอะไรที่คุณสามารถอดทนได้นานขนาดนั้นนั่นแปลว่ามันคือความสำเร็จของเราส่วนหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะอะไรที่เราประสบความสำเร็จกับมันแล้วให้เรา รู้สึกยินดีรู้สึกประทับหรือประทับใจในตัวเองอะนะคะเราต้องสร้างความภูมิใจของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมให้รางวัลกับตัวเอง นะคะให้รางวัลกับตัวเองอยู่เสมอเพราะว่าสิ่งนี้สำคัญมากๆนะคะเพื่อที่อะไรเพื่อที่นะคะมันก็คือกฎแห่งการกระทำนั่นแหละมันก็คือการแก้กรรมเหมือนกันนะคะแก้กรรมโดยการที่ นะคะเราเอาบทเรียนแห่งความสำเร็จเนี้ยนะคะแล้วก็มาตอกย้ำนะคะในความสำเร็จชื่นชมตัวเองนะคะแล้วก็ทบทวนความสำเร็จอยู่บ่อยๆแล้วเราจะสามารถนำความสำเร็จนั้นนะคะมาแบ่งปันมาช่วยเหลือผู้คนอื่นๆได้ต่อไปนะคะ นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยเลยขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณที่แชร์ด้วยถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ออกไปและถ้าหากว่าใครนะคะ นะคะช่วยกันเป็นแสงสว่างนะคะแชร์ให้คนอื่นรู้นะคะเราก็จะได้บุญด้วยเราก็จะเป็นการเหมือน เพิ่มปัญญาให้กับตัวเองด้วยเราก็จะได้มีความรู้ดีๆแบบนี้นะคะได้ตลอดไปตลอดไปสำหรับใครที่นะคะต้องการนะเคล็ดลับ นะคะในสายมูสายพิธีกรรม เจี๊ยบนะคะมีหนังสือนะคะที่จะช่วยให้ทุกคนนะคะ ที่มีความเชื่อและมีความศรัทธาทางด้านของจิตวิญญาณนะคะแล้วก็หนังสือเล่มนี้อย่างที่บอกนะคะเราทำด้วยและเราอธิบายด้วยว่ามันมีความหมายอย่างไรไม่ได้ให้ไหว้โดยที่แบบว่า รอคอยความสำเร็จมันจะวิ่งเข้ามานะคะทุกอย่างคือมันต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องแล้วมันถึงจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รักการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองในวันนี้มาชมคลิปเจี๊ยบนะคะขอบคุณมากสำหรับการแชร์ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ